ครับ สวัสดีครับมหากรุง Channel วันนี้เฉพาะกิจนะครับพามาชมที่ศูนย์เรียนรู้ธรรมชาติอ่าวคุ้งกระเบนอำเภอท่าใหม่จันทบุรีนะครับ อันนี้มันเป็นอ่าวลักษณะเป็นอ่าว ตรงนู้นออกไปทางทะเลนะครับ คุ้งตรงนั้นนะฮะเมื่อกี้ฟังมาจากท่านผู้หนึ่งพูดนะ ลองดูเดินจังหวัดจันทบุรีเนี่ยลักษณะเหมือนภูเขานะดูดูภูเขา นะฮะภูเขา เนี่ยนะฮะน้ำตกลือเรื่องเมืองผลไม้พริกไทยพันธุ์ดีอัญมณีมากเหลือเสือจันทบูรณ์สมบูรณ์ธรรมชาติ สมเด็จพระเจ้าตากสินกู้ชาติรวมญาติจันทบุรีเนี่ยเรายืนอยู่ตรงเนี้ย ศาลาชมวิวนะครับ เนี่ยฮะป่าชายเลนมีประโยชน์ต่อระบบนิเวศของพื้นที่ชายฝั่งและอ่าวไทย แต่ปัจจุบันป่าชายเลนประเทศไทยกำลังถูกบุกรุกและถูกทำลายลงไปโดยผู้แสวงหาผลประโยชน์ส่วนตน จึงควรหาทางป้องกันอนุรักษ์ขยายพันธุ์เพิ่มขึ้น โดยเฉพาะต้นโกงกางนี่ฮะ เนี่ยลองดูแทนมาตรงนี้นะฮะ ซึ่งเป็นป่าไม้ชายเลนที่แปลกขยายพันธุ์ค่อนข้างยากเพราะต้องอาศัยระบบน้ำขึ้นน้ำลงในการเติบโตด้วยจึงขอ ให้ส่วนราชการเกี่ยวข้องคือกรมป่าไม้กรมประมงกรมชลประทานกรมอุทกศาสตร์ร่วมกันหาพื้นที่ที่เหมาะสมในการทดลองขยายพันธุ์โกงกาง และปลูกสร้างป่าชายเลนกันต่อไป อันนี้เป็นพระราชดำรัส ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับปีสองพันห้าร้อยสามสิบสี่เมื่อวันที่สิบพฤษภาคม นี่นะครับ นี่คือศูนย์เรียนรู้ที่ผมเห็นว่า จุดนี้ ผมจะต้องมาพูดเกี่ยวกับเมืองจันทบุรีความสมบูรณ์ธรรมชาตินะครับพื้นที่จังหวัดจันทบุรีนะ มีภูเขานะครับ มีทะเลตรงนี้นะครับออกไปนี่นะเป็นทะเล อันนี้เป็นอ่าว มีน้ำตกมีผลไม้นี่ ความภาคภูมิใจนะครับที่มาดูกันตรงนี้นะครับ สวยงามพักผ่อนในวันสงกรานต์วันนี้นะครับ สิบสี่ เมษายนสองห้าหกหกนะฮะ ก็มีเป็นจุดนี้เป็นจุดชมวิวครับผม ซึ่งก็ บางคนก็เรียกว่าจุดชมนกก็มีนะฮะมีนกมีอะไรอยู่ แต่บางคนก็นั่งพักอยู่ก็มีนะฮะ นี่นะครับ เป็นธรรมชาติที่นำมาฝากกันในวันสงกรานต์สองพันห้าร้อยหกสิบ หกจันทบุรีนะยังต้องมีอีกที่ไปอีกนะครับ